จุ๋ยหลังจากที่แต่งงานกับหนุ่มพุฒทนมาตลอดแล้วสะใจมากไหมดูถูกสารพัดกีดกันถมถุย จุ๋ยต้องทน พุฒจุ๋ยก้าวข้ามทุกเรื่องจูงมือกันข้ามฝ่าปัญหาเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับคู่ของจุ๋ยวรัทยากับดีเจพุฒพุทธิชัย เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงทั้งสองคนก็จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะ แม้จะมีคนไม่เห็นด้วย แต่ทั้งสองไม่หวั่นค่ะดีเจพุฒเองยังคงจูงมือจุ๋ยเดินหน้าไปต่อ เพราะว่าความรักและความเชื่อใจด้วยกันล้วนๆค่ะ โดยทางด้านสาวจุ๋ยเล่าว่าช่วงนั้นน่ะมันมาพร้อมคู่จิ้นอย่างรวดเร็วเป็นช่วงที่พีคทั้งของพุฒและจุ๋ยในความสัมพันธ์ เพราะว่ากลายเป็นว่าพอฝ่ายชายดังทุกคนก็มาจับจ้องในมุมมองความรัก ไม่ใช่แค่พุฒที่ถูกจับจิ้นกับจุ๋ยแค่คนเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าคนอื่นๆอีกที่เป็นข่าวแบบนี้ เลยทำให้ไม่ชอบจุ๋ยขึ้นมา หรือไม่อยากให้พุฒเนี่ยเป็นแฟนกับจุ๋ย กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องฝ่าฟันทุกคำดูถูกคำวิจารณ์ของทั้งคู่ว่าไม่เหมาะสมบ้าง โดนด่าว่าแก่แล้วยังไปคบกันอีก รวมถึงบอกว่าดำซึ่งก็ไม่รู้ว่าความดำมันเป็นผลอะไรต่อการคบ ด้านพุฒก็ยอมรับนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยในใจมีสองทางว่าจะเลือกงานหรือว่าเลือกความรักก่อน เพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงที่กอบโกยทุกอย่างและไม่รู้ว่าจะยืดระยะเวลาไปได้อีกนานแค่ไหน อีกทางก็คือความรักที่มันจำเป็นต่อชีวิต แต่ถ้าไม่มีความรักสิ่งที่ทำทุกอย่างมันก็ไม่มีความสุข เลยตัดสินใจถ้าปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปไม่รู้ว่าจะเจอคนที่ดีและอยู่ด้วย แล้วมีความสุขเท่านี้ไหม ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง งานอาจจะน้อยลง แฟนคลับอาจจะลดลง ก็รู้สึกว่ามันไม่สำคัญเท่าการที่เรามีคนที่เรารักและรักเราอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตแบบนี้ ชีวิตหลังจากแต่งงานเรียกได้ว่าก็แฮปปี้ดีตลอดเลยละค่ะ ไม่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าอิจฉามากๆ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นั้นรักกันนานๆค่ะ